สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปิ่นพามาที่ งานเกษตรแฟร์นะคะ ก็ จะอยู่ที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะ แต่ว่าปิ่นก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ก็พามาที่โซนสัตว์เลี้ยงค่ะ เราจะมาดู น้องหมาน้องกระต่ายกันนะคะ น้องกระต่ายเขาก็มีหลายสีนะคะ น้องๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ น้องๆตัวเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบสัตว์เลี้ยงแล้ว มาหาดูได้นะคะ ในงานเกษตรแฟร์ค่ะ มาที่โซนสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ น้องอยู่ในกรงนิ่งมากเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นน้องหนู น้องหนูตัวเล็กน่ารักมากเลยนะคะ ราคาน้องเขาก็ไม่แพงนะคะ วิ่งซนอยู่ในตู้กระจกเลยค่ะ มีหลายสีนะคะ มีหลายสีให้เราเลือกนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีพื้นที่ไว้สำหรับเลี้ยงน้องนะคะ ราคาน้องก็ไม่แพงมากค่ะ มีหลายสีหลายตู้เลยนะคะ ให้มาเลือกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันต่อนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นน้องหมานะคะ น้องหมาก็จะมี หลายสายพันธุ์เลยค่ะ ทุกคนน้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวหนึ่งก็ ราคาประมาณ10,000กว่าบาทนะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะให้เราเลือกนะคะ ก็หลายหลายราคาหลาย ชนิดนะคะ ให้เราเลือกได้ น้องๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแยกสายพันธุ์แต่ละกรงก็จะให้อยู่แต่ละสายพันธุ์นะคะ นี่ตัวเล็กๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ทางด้านนู้นก็มีนะคะ อยากได้ค่ะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้กันนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น โซน F นะคะรังสรรค์สุหันษาค่ะ จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศรอบๆโซนสัตว์เลี้ยงนะคะ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นโซน G ค่ะ ครบเครื่องเรื่องอร่อยค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราก็จะมาถ่ายให้ดูสั้นๆนะคะ ให้มาดูน้องหมาน่ารักน่ารักค่ะ เราพบกันคลิปต่อไปนะคะ